ต้นรังผลิดอกบานงามในป่า ใจศรัทธาได้ถวายพระปิยทัสสี ผ่านภพชาติสั่งสมบุญบารมี พุทธกาลนี้ได้พบพระพุทธองค์ เราไม่กลัวภัยไม่หวั่นไหวในวัฏสงสาร พระศาสดาประทานหนทางอมตะธรรมนั้น ทุกข์เกิดแล้วก็ดับไป สลับกันเปลี่ยนแปรผัน ผู้ใดเข้าใจธรรมผู้นั้นพบพระนิพพาน พระศาสดาทรงรู้ทางที่ควรไป อันตรายคือทางไหน ทรงสั่งสอน เธอทั้งหลายทางสายกลางจงรีบจรไตร่ตรองก่อนเดินตามทางพระศาสดา นิโครธะเธอเด้อ ท่านถึงธรรมแล้ว ใจผ่องแผ้วถอดถอนภพหมดตัณหา วิชชาสามวิโมกข์ธรรมอภิญญา วิปัสสนาจบกิจเกิดนิพพาน